สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม สมาร์ทโฟนที่เป็นไฮบริดอีกรุ่นหนึ่งของ BlackBerry นะครับ คือใช้จอสัมผัสก็ได้ หรือจะกดปุ่มก็ได้นะครับ ใน Form Factor ที่คุ้นเคยของ BlackBerry รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของ Bold Series เลยนะครับ เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเอ็ด ในราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆ แต่ด้วยความที่มันเปิดตัวมาในช่วงที่ iOS และ Android กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แอปพลิเคชันต่างๆ ก็พัฒนาไปลง iOS กับ Android เกมฮิตต่างๆ ก็เล่นไม่ได้ใน BlackBerry นะครับ ทำให้ BlackBerry เนี่ยเริ่มเสื่อมความนิยมลงจนก่อนที่จะเลิกทำมือถือเนี่ย BlackBerry ก็เปิดตัว โอ เอส ที่รองรับหน้าจอสัมผัสเต็มรูปแบบ ลงแอป Android ได้ แต่มันก็ช้าไปเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จัก Blackberry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ แบบคร่าวๆไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องของ Blackberry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ กันนะครับ สำหรับการออกแบบของ Blackberry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ผมมองว่าการออกแบบเนี่ยทำได้สวยมาก ดีไซน์คือดูหรูหราเลยนะครับ เฟรมรอบตัวเครื่องเป็นแบบสีเงินนะ จับได้ถนัดมือ จริงๆในกล่องเขาอาจจะมีจะมีเคสหนังนะครับผมแถมมาด้วย แต่ว่าเวลาที่มันผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วเนี่ย เคสหนังก็คือย่อยสลายไปตามกาลเวลาหมดแล้วนะครับ ด้านหน้านะจะประกอบไปด้วยหน้าจอสัมผัสนะครับผมความความละเอียดเป็น สี่ร้อย เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบ พี แล้วก็ขนาด สองจุดแปด นิ้วนะ พี พี ไอ นี่คือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดใน Bold Series เลยนะ แล้วก็ถือว่าถ้าใครเคยใช้ตัว Bold เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาก่อนแล้วมาใช้ตัวนี้จะรู้เลยนะครับผมว่าจอมันสวยงามกว่ากันแบบคนละโลกเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะจะมีลำโพงสำหรับใช้สนทนานะครับผม โลโก้ BlackBerry มีไฟแสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับ จะกระพริบเป็นสีแดงนะ เวลามีการแจ้งเตือนเข้า หรือว่าเวลาที่เราชาร์จแบตนะครับ ก็จะติดค้างเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็เป็นหน้าจอสัมผัส สองจุดแปด นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มโทรออกวางสาย ปุ่มเมนู ปุ่ม Touchpad นะครับผมเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาบนล่าง แล้วก็กดย้ำลงไปได้เพื่อเข้าเมนูนั้นนะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มวางสาย ปุ่มปิดเครื่อง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดแบบ Full QWERTY เลยนะ เป็นแบบเต็มรูปแบบ ถ้าใครเคยกดตัวคีย์บอร์ด QWERTY ที่อยู่ใน BlackBerry Bold เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาก่อน แล้วมากดคีย์บอร์ดของ BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะรู้สึกว่าคีย์บอร์ดของตัว BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จะค่อนข้างให้ feeling ในการกดที่นุ่มมือมากกว่าตัว BlackBerry Bold เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะ ทาง BlackBerry เขาเคลมว่าเขามีการออกแบบ Layout ของปุ่มมาใหม่นะ ทำให้ feeling ในการกดใช้งานนะครับผมได้ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับ ด้านซ้ายจะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับผมตรงนี้ แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะ ด้านขวาจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับผม และมีปุ่ม เขาเรียกว่าเป็นปุ่มหยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับ กดหนึ่งครั้งเพลงหยุด กดอีกหนึ่งครั้งเพลงเล่นต่อนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม shortcut นะ เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ปุ่มนี้ ทำเป็นอะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถตั้งให้มันเป็นชัตเตอร์กล้องได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะ แต่ด้วยความที่จอของ BlackBerry มันเป็นแนวนอนนะ ถ้าเราต้องการถ่ายรูปก็คือยกตัวเครื่องขึ้นมาแบบนี้อยู่แล้ว ปุ่มชัตเตอร์ก็คืออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ด้านบนจะมีปุ่มกดปลดล็อกหน้าจอนะ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ เป็นพื้นผิวเรียบๆส่วนด้านหลังนะครับผม เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าออกแบบมาได้สวยเลยนะครับ ก็คือตัวฝาหลังตรงนี้มันก็เป็นพลาสติกแหละ แต่ด้วยความที่ BlackBerry ต้องการที่จะทำให้ Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เป็นซีรีส์ท็อปที่สวยหรูหรานะครับ เขาก็เลยออกแบบตัวฝาหลังตรงนี้ที่ถอดได้เป็นแบบลาย Kevlar นะ เวลาสะท้อนกับแสงไฟนะครับผม เราก็จะเห็นเป็นคล้ายๆลาย Kevlar สวยงามนะครับผม แล้วก็ด้านบนจะมีกล้องนะครับ ห้าล้านพิกเซล ตัวอักษรคำว่าโบนะ สกรีนเป็นสีเงินนะครับ ไฟแฟลช แอล อี ดี โลโก้ BlackBerry นะครับ การออกแบบก็ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเป็น BlackBerry รุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าออกแบบได้สวย แล้วก็ถือใช้งานแล้วก็คือดูภูมิฐานนะครับ สำหรับสเปคของตัวเครื่อง BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม เครื่องนี้จะได้เป็น ซี พี ยู Snapdragon นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ Single Core นะ แล้วก็ จี พี ยู จะได้เป็น Adreno สองศูนย์ห้า สเปคถือว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็ได้แรม เจ็ดร้อยหกสิบแปด เมก รอม แปด กิก พร้อมกับ BlackBerry โอ เอส เจ็ดจุดศูนย์ อัพได้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คืออัพได้หนึ่งเวอร์ชันเนาะ ไม่สามารถอัพ BlackBerry โอ เอส สิบ ได้ แล้วก็การเชื่อมต่อเครื่องนี้ก็คือสามารถ ใช้งาน สาม จี Wi-Fi ที่สำคัญเครื่องนี้รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับผม สำหรับแตะจ่ายเงินโอนถ่ายข้อมูลนะครับ หรือว่า จะแล้วก็ Wi-Fi นะครับ สามารถปล่อย Hotspot ได้ด้วยนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วเราลองมาดูที่การเชื่อมต่อนะครับ จะเห็นว่าเครื่องนี้นะรองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ นี่ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ การเชื่อมต่อ Mobile Hotspot ก็ทำได้นะครับผม โอเค ก็วันนี้พามารู้จักกับ BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ แบบคร่าวๆนะครับผม ใครเคยใช้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ตัวแฟนๆ บี บี เองอาจจะเคยใช้หรือว่าลองเล่นกันมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปชมรุ่นใดอีกฝากติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมกับ BlackBerry Bold เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ